สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาขอพูดถึงวัวธนูหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทอง ซึ่งวัสดุที่ท่านสร้างไว้นะครับ ก็จะเป็นเขาวัวกระทิงนะครับ รู้ได้ไงว่าเป็นเขาวัวกระทิง ก็จะเห็นสีนะครับ เป็นสีน้ำตาลอ่อนสลับกับสีน้ำตาลเข้มนะครับ มันก็จะสลับไปอย่างเงี้ย จะเป็นสีของเขาวัวกระทิง นะฮะ แล้ววิธีการแกะของท่านก็จะแกะมีหูมีเขานะครับ เขาองค์นี้จะชนกันนะ แล้วก็จะมีโหนกอยู่ข้างหลังนะครับ แล้วส่วนหางก็จะหางยาวลงมานะครับ ใต้ฐานก็จะเป็นอย่างนี้ หลายคนจะบอกว่า เอ๊ะ อันนี้เป็นของหลวงพ่ออ่ำหรือเปล่า ที่ระยองหรือเปล่า ก็หลวงพ่ออ่ำท่านทำแพะเนี่ย ไม่ได้มีศิลปะแบบนี้นะฮะ ศิลปะแบบนี้จะเป็นศิลปะชาวบ้านนะครับ ซึ่ง ใน หนังสือ การสะสม เครื่องราง ของสายหลวงพ่อน้อยเนี่ย ก็จะมี วัวศิลปะแบบนี้อยู่นะครับ ซึ่ง ไม่ได้เป็นคนที่มีฝีมือในการ ทำ แพะ แบบ หลวงพ่ออ่ำนะครับ แต่จะเป็นแบบชาวบ้านนะฮะ ก็พุทธคุณของวัวธนูเนี่ย ในสมัยก่อนเนาะเขาเอาวัวธนูไว้เฝ้าบ้าน นะครับ เฝ้าร้านค้าหรือว่าเฝ้าอาคารเฝ้าที่ดินนะครับ เพื่อไม่ให้มีใครเข้ามา ยุ่มย่าม ไม่ให้ใครเข้ามา ขโมยของนะครับ ให้เฝ้าบ้านก็กันขโมย กันผี กันของ กันคุณไสยกันสิ่งไม่ดีต่างๆนะครับ ก็ แต่ว่าต้องเลี้ยงให้ดีนะครับ วิธีการเลี้ยงก็คือจะต้องมีหญ้าคา7 ใบนะครับ ผูกปมไว้ พร้อมกับน้ำเปล่า1 แก้วนะครับ อาจจะถวายทุกๆ3 วันหรือทุกๆวันก็ได้ หรือจะถวายทุกๆ1 อาทิตย์ก็ได้นะครับ วัวเลี้ยงง่ายนะฮะ ใจดี ส่วนวัวธนูของหลวงพ่อน้อยเนี่ย ไม่ต้องกลัวนะครับ เขา ไม่ให้โทษกับผู้เลี้ยงนะฮะ ถือว่าเป็นวัวธนูที่ ใจดีก็ว่าได้นะฮะ แล้วก็ใน ปัจจุบันเนี่ยมีวัวธนูของหลายๆที่นะครับ ที่สร้างขึ้นมา แต่ว่าที่ โดดเด่นก็จะเป็นของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองนะครับ คือเดิมทีแล้วเนี่ยวัวธนูของหลวงพ่อน้อยเนี่ยท่านจะสร้างมาจากข้างพุทรานะฮะ ด้านในก็จะเป็น โครงลวดทองแดงนะฮะ แล้วก็มีตะกรุดอยู่ด้วย ก็แบบนั้นเนี่ยแพงมากเดี๋ยวนี้แพงมากจริงๆ ซึ่งวัวธนูหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองเคยอยู่ในเบญจภาคีเครื่องรางนะครับ แต่ด้วยที่ว่ามันหายากมาก นะครับ ซึ่งสิ่งที่หาง่ายกว่าก็คือเป็นพระราหูกลาตาเดียวของหลวงพ่อน้อยนะฮะซึ่งมีเยอะกว่าเขาก็เลยบอกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเรามาเก็บพระราหูกันดีกว่านะครับ ก็จะคล้ายๆกับ พระ กำแพงเม็ดขนุนนะฮะในสมัยก่อนก็เคยเป็น เบญจภาคีนะครับเป็นหนึ่งในเบญจภาคีแต่ด้วยไซส์ ของท่านมันใหญ่เกินไปแล้วก็ด้วยความหายากของท่านเนี่ย มีน้อยเกินไปก็ทำให้ไม่สามารถเก็บสะสม ได้เยอะนะฮะ ก็ความนิยมก็เลยลดน้อยลงไปนะฮะ ซึ่งวัวธนูนี่ก็คล้ายๆกันเลยแหละครับ ก็วิธีพิจารณาก็ต้องดูศิลปะเป็นอย่างแรกนะครับ อย่างที่รองลงมาก็คือดูความเก่านะครับ ถ้ามีรอยจานเนี่ยจะดีมากเลยนะฮะเราจะได้เห็นตัวหนังสือของหลวงพ่อน้อยที่ท่านจานลงไป นะครับ ความเก่าของ ตัวเขากระทิงเนี่ยนะครับเราจะสังเกตได้จากตัว เส้นขนต่างๆนะฮะที่มันขึ้นมา แล้วก็ การสึกกร่อนตามอายุของมันแต่ว่าด้วยเขาวัวกระทิงเนี่ยมันเป็นวัสดุทางธรรมชาติเนาะมันก็จะมีการย่อยสลายตาม กาลเวลานะครับ ซึ่ง เราก็สามารถเห็น ได้เป็นจุดๆไปนะฮะ ถ้าโดนความชื้นเนี่ยมันก็จะ ย่อยสลายเร็วนิดนึงแต่ถ้าเราเก็บไว้แห้งๆอย่างเงี้ยเราเก็บไว้ใส่ถุงพลาสติกดีๆใส่ กรอบหรือว่าใส่ตลับดีๆเนี่ยมันก็จะคงรูปไว้ได้นาน หน่อยนึงนะครับ ก็ วัวธนูหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองเนี่ย ก็พกแล้วนะครับ ก็รู้สึกว่า มีเสน่ห์เมตตามหานิยมดีนะฮะ อันนี้คิดส่วนตัวนะครับไม่รู้ว่าถ้าคนอื่นห้อยแล้วจะเป็นยังไงนะฮะแต่ว่าเมตตาดีนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือ สิ่งไม่ดีเนี่ย ไม่กล้ามายุ่งกับเรานะครับ ผีสางนางไม้หรือว่าไปที่ไหนเนี่ยเขาก็จะไม่มาใกล้เราเท่าไหร่ นะฮะ แล้วก็ถ้าอยู่ที่ไหนไปพักโรงแรม ไกลๆนะฮะหรือว่าที่ที่เราไม่เคยไปมาก่อนเนี่ยก็อุ่นใจครับสบายใจเราก็บอกเนี่ยพ่อวัว คุ้มครองเราหน่อยนะให้เรา นอนหลับสบายอย่าให้ใครมากวนอย่าให้อะไรมากวนนะ นะครับก็ทำให้เรามั่นใจไปอีกอย่างหนึ่งเนาะว่าเรามีของดีติดตัวเรามี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองเราอยู่ ซึ่งเป็นของหลวงพ่อน้อยวัดศรีษะทองด้วย เราก็สบายใจมากๆเลยล่ะครับ ก็วันนี้ขออธิบายเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยววันหลังจะ แนะนำเครื่องรางชิ้นอื่นนะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็ เดี๋ยวรอดูนะครับว่าจะมีอะไรใหม่ๆมานำเสนอ ขอบคุณครับ